สวัสดีครับ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ก็สวัสดีนะฮะในโอกาสฤดูร้อนนะครับเรียกว่าซัมเมอร์พวกเราก็เลยใส่ชุดลายดอกน่ารักน่ารักนะครับมามอบความพิเศษให้นะฮะซึ่งวันนี้ทุกคนเห็นอยู่แล้วครับที่อยู่ตรงหน้าบอกว่าเอ้ยมาอีกแล้วเหรอเดี๋ยวก่อนวันนี้มีความพิเศษจริงๆคือทุกคนคุ้นเคยครับกับในส่วนของโกคาเวียเซรั่มขวดใหญ่ของเรานะครับซึ่งปริมาณเนี่ยหนึ่งร้อยมิลลิลิตร
ะ ค่ะ
เลยนะฮะคือใช้ได้ร่วมห้าเดือนแบบนี้นะครับแต่เดี๋ยววันนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนนะครับซึ่งตรงนี้นะครับต้องขอเน้นย้ำในเรื่องของสรรพคุณก่อน
ค่ะ
สารสกัดนะครับอุดมไปด้วยในส่วนของสารสกัดจากไข่ปลาคาเวียร์สีดำจากประเทศเกาหลีใต้นะครับและรวมกับสารสกัดจากทองคำ ยี่สิบสี่ เค นะครับจากประเทศสวิตเซอร์แลนด์แน่นๆนะครับอยู่ในขวดใหญ่แบบนี้เลยใช้ได้ร่วมห้าเดือนเลยทีเดียวนะครับซึ่งตัวนี้นะครับถ้าเกิดว่าใช้ต่อเนื่องอย่างเป็นประจำนะใครที่แบบว่าอายุ
ค่ะ
สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ ขึ้นไปเนี่ยอาจจะมีริ้วรอยสมวัยริ้วรอยตามวัยเช่นรอยตีนการอยร่องน้ำหมากนะครับหรือว่าผิวหน้าเนี่ยแลดูไม่ชุ่มชื้นนะครับเมื่อใช้ต่อเนื่องอย่างเป็นประจำนะครับพอทาปุ๊บเนี่ยนะฮะผิวหน้าจะแลดูกระจ่างใสนะครับและที่สำคัญนะครับตรงริ้วรอยเนี่ยแลดูจางลงด้วยซึ่งให้คุณบีอัมไพรัตน์นะครับเน้นย้ำหน่อยว่าปริมาณกับราคาที่เราคุ้มค่ากว่าเนี่ยเป็นยังไงครับ
ค่ะ
มาดูเลยนะคะ ในตลาดของเราก็ขายกันอยู่นะคะ สิบห้ามิลลิลิตร แบบนี้นะคะ ใช้ได้ครึ่งเดือนนะ จ่ายกันอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบบาทใช่ไหมคะแต่ว่าเถิบมาตรงกลางนี้ค่ะ
อืม
สามสิบมิลลิลิตร แบบนี้นะคะ นี่ขึ้นมานะคะ ใช้ได้แค่เดือนครึ่งเท่านั้นค่ะ หกร้อยเก้าสิบ ก็ต้องเสียกันไปนะคะ แต่ความคุ้มค่าของเราค่ะ นี่โกคาเวียเซรั่มเป็นยังไงคะ ตู้ขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ใช้ได้ร่วม ห้า เดือนเลยละค่ะ
น้องทรายเฉลยมาเลยว่าโปรโมชั่นที่เคยจัดในทีวีมาตลอดสามเดือนคือโปรโมชั่นอะไรคะ
ค่ะ บอกเลยค่ะ โปรโมชั่นแบบนี้นะคะ หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาท ได้ขวดใหญ่ใช้ได้ ห้า เดือนใช่ไหมเราจัดโปรโมชั่นลดเหลือ
อืม
เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ซื้อ หนึ่ง แถมอีก หนึ่ง แบบนี้ค่ะ
อ่ะอย่ามาโกหกเนี่ยชอบเม้มเอาไว้มันเป็นโปรโมชั่นที่หาซื้อได้ทั่วไป
เอาไม่ได้โม้ค่ะคุณแม่คะแต่ว่าถ้าเป็นพันสายอ่ะมันจะได้แบบนี้ค่ะซื้อ
อืม อ่ะ
หนึ่ง แถมไปเลย สอง แบบนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทค่ะ
อ่านี่หลายคนก็คิดว่าจบตรงนี้แล้วจะให้โทรกันแล้วใช่ไหมบอกแล้ววันนี้อุตส่าห์ใส่เสื้อลายดอกน่ารักน่ารักมาทั้งสามคนนะฮะวันนี้ไม่ใช่ซื้อหนึ่งแถมสองหรือสามขวดเนี่ยเก้าเก้าเก้านะครับใครโทรทัน สองพัน สายครับเอาไปเลยสี่ขวดเก้าเก้าเก้า
โอ
นะฮะวันนี้พร้อมแล้ว
้